สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้ถึงคิวราศีกุมนะคะ ราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่นะคะ ทางช่อง Channel ของหมอแจนนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดท่านใดที่ยึดถือโหราศาสตร์ไทยแล้วดูแล้ว Energy พลังงานตรงกันก็สามารถรับชมได้นะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วยนะคะ ชาวราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ วันที่ตามนี้นะคะ แล้วก็ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ทุกราศีนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปแบบใหม่ๆนะคะ ก็คือมันจะมีบอกทุกราศีนะคะ เข้าไปดูเนาะ หมอจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ เอาละค่ะ ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกุมนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ นับจากวันนี้ถึงเดือนกุมภาพันธ์หรือจนกว่าหมอแจนจะทำคลิปความรักนะคะ นะคะ อีกครั้งนะ เอาละค่ะ ขอพลังงาน energy นะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในอดีตความรักความสัมพันธ์นะ ท่านใดที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ดูดวงแบบพูดคุยกับผ่านอ่าผ่านไลน์นะคะ ไม่เปิดกล้องนะ สามสิบนาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คุณจะได้รับรู้นะคะว่าชีวิตภาพรวมของคุณเป็นแบบไหนนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ เขามีคนของเขาไหม ท่านใดที่นะคะอยากได้ความรักดีๆนะคะ พบรักกับคนต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถนะคะจัดเลขมงคลเสริมดวงได้ เลขมงคลนะคะจะไม่ใช่นะคะเอ่อซิมเบอร์โทรมือถืออะไรแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ Energy ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ห้าเหรียญ อ่า ไม่ใช่ห้าเหรียญค่ะ ห้าถ้วย อ่า ห้าถ้วย ชาวราศีกุมนะคะ ตอนนี้เศร้าเสียใจ นึกถึงอดีตยังมีความรักอยู่นะคะ ทำไมตัวเองไม่นะคะ ไม่ทำในอดีตให้มันดีกว่านี้ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ไม่ได้เปิดใจคุยกันหรือนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคิดถึงอดีตนะ ความรักความสัมพันธ์ที่เราเคยทำไม่ดี หรือเราอาจจะเจอเขาคนนั้นทำไม่ดีกับเรานะคะ ถามว่ายังรักไหม ยังรักคนนี้ ยังรักคนนะนะคะ ยังรักคนนี้อยู่ ยังรักคนเก่า คนที่คุณมีการเดินทางจากกันมาเพราะว่านะคะ อาจจะเรียนจบ อาจจะอาจจะนะคะ ไปทำงานไปทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่นะคะ ชาวราศีกุมนะนะคะ ต้องได้รับภารกิจนะคะ เช่นนะคะ ไปเป็นทหาร ไปทำงาน เรียนจบนะคะ คุณยังนะคะ ยังถือ ยังถือความรู้สึกที่มันมีความรักต่อเขา แล้วก็เศร้าเสียใจ ตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ แค่นะคะ รู้สึกนึกถึงแค่นั้นเองนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูว่านะคะ ตอนนี้นะ อ่า ใจตอนนี้นะคะ ใจเขาคนนั้นคิดอะไรอยู่นะ เขาคนนั้นใช้ชีวิตโสดละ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 นะนะคะ เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกว่าความรักที่มีกับคุณเนี่ย มันเป็นความรักแบบเด็กๆนะคะ เขาบล็อกความรู้สึกที่มีจากคุณไปแล้ว เพราะว่าความรักนะคะ ที่คุณกุมให้เขาหรือนะคะ คุณกุมให้เขาว่าเออ มันอยู่ในความฝันในจินตนาการ มันจับต้องไม่ได้หรือคุณกุมนะคะ อาจจะมีคน ที่คบหลายคนไหม มีตัวเลือก มีทางเลือกเยอะแยะนะคะ หลายคนเนาะ ใจเขารู้สึกว่านะคะ มันเป็นแปดดาบอะ เออ ความรู้สึกครั้งนี้มันต้องพยายามนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ เขาต้องใช้ความพยายามมากในการคบหา และเขาก็ในท้ายที่สุดเขาก็มีความรู้สึกว่านะคะ เขาไม่สามารถควบคุม control ในความสัมพันธ์ หรือว่าคุณกุมอาจจะชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ <coughs> มีพลังงานราศีกรกฎนะคะ ตำรวจทหารคนในเครื่องแบบหรือราศีเมษนะคะ ที่มีพลังงาน energy นะคะ ใจเขานะคะ ที่คิด กับอ่าคุณกุมนะคะ ก็คือมีราศี Emperor อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่มีพลังงาน energy ราศีเมษ เป็นคนที่เก่งทำงานประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ใจคุณกุมคิดแบบไหน หนึ่งไม้เท้านะ อาจจะเริ่มต้นใหม่ทำงานนะคะ อาจจะความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ยังมีความรู้สึกถึงเขาอะ จริงๆ ถ้าถามว่านะคะ มันเหมือนมีอีโก้ใส่กันแหละในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะติดต่อกันผ่านโซเชียลผ่านออนไลน์นะคะ อ่า ใจคุณกุมนะ อยากได้ความชัดเจน รอคอยอยู่ตรงนี้ แต่ก็กลัวนะ ค่อนข้างกลัว กลัวเขาคนนั้น อืม รอคอย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าติดต่อสื่อสาร รู้สึกว่าเขา เขานะคะ เนี่ย Hanged Man กับ Judgment เนี่ย มันเหมือนว่า คุณกุมรู้สึกเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณเดินจากมาแล้ว หรือเขาเดินจากคุณไป ความรักครั้งนี้ฝันถึงกันเหรอคะ คุณยังรอคอยนี่ถูกไหม คล้ายๆเหมือนว่า เอ๊ะ คนนี้เป็นวิบากกรรมของคุณไหม ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทำไมฉันถึงเอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลย รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเสียใจตลอดเลย เขาทำร้ายคุณหรือเปล่า หรือคุณอาจจะทำร้ายเขาก็ได้นะคะ อาจจะด้วยคำพูดวาจาการกระทำการเย็นชา ความเย็นชาของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ นะคะ อันนี้ <coughs> บอกว่ายังรออยู่ตรงนี้น่ะ ยังไม่หลุดพ้นน่ะ ในความรู้สึก จริงๆก็มันเหมือนคุณอยากจะพูดอะไรกับเขาบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรใช่ปะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่ แค่แค่เฉยๆ ดูอยู่เฉยๆนะคะ เจ็ดเหรียญ อืม ดูอยู่เฉยๆ มีความเจ็บปวดอะ Hanged Man อะ Hanged Man ความรู้สึกอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกถึงเขา หรือไม่งั้นคุณก็ส่องเขา อืม นะคะ รู้สึกเหมือนว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่ลืมสักที คนคนนี้เนี่ย ไม่หายไปจากใจฉันสักที Energy สถานการณ์แบบ มีทั้งความรักมีทั้งความทุกข์หรือว่าตอนนั้นเขาก็คุณอาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกซึ่งกันและกันมีการบล็อกกันไปด้วยบางคนก็บล็อกทางโซเชียลนะบางคนก็บล็อกความรู้สึกคุณพยายามบล็อกเขาเขาก็พยายามบล็อกคุณอะไรประมาณนี้เนาะแต่แต่มันมี energy พลังงานเหมือนว่าฝันถึงกันนะอืมนะคะเหมือนคล้ายๆว่าเป็นวิบากกรรมหรือเป็นคู่ตั้งแต่ในอดีตชาติที่รอคอยกันมาพอเจอกันปุ๊บมันมีความรู้สึกว่ามันยากเย็นเหลือเกินกับความรักครั้งนี้เออมันไม่เป็นไปตามอย่างที่ใจเราคิดเลยหรือเราพยายาม เราพยายามคิดว่า <coughs> เราไม่ได้รู้สึกแล้วกับเขาคนนี้เออแต่ใจจริงๆแล้วมันไม่ใช่อ่ะเออบางทีก็ยังนึกถึงยังรู้สึกยังรู้สึกเจ็บปวดในการกระทำของเขาก็ได้หรือ หรือคุณกุมทำเขาก็ได้นะคะ energy เป็นประมาณนี้ <coughs> เอาล่ะทีนี้ คุณกุมอยากบอกอะไรเขา อันนี้มันเป็นไพ่เก้าเหรียญอะมันเหมือนว่า แบบเหงาๆอะเอออะอยู่แบบเหงาๆแต่ก็มีความสุขดูแลตัวเองได้นะคะทำงานคือมันเหมือนคุณอยากจะไปหาเขาอะใช่ป่ะเป็นไพ่เหรียญเนี่ยเออคุณกุมบอกว่า ความรู้สึกคุณอยากบอกเขาว่าเขาอาจจะมองเห็นคุณกุมมองเขาเธอคนนี้นะคะเขาหรือเธอคนนี้นะ เป็นความรู้สึกเหมือนว่าเขาอาจจะโสด อาจจะทำงานประสบความสำเร็จอยู่ได้ตัวคนเดียวนะคะอยากมีการเดินทางไปหา อยากติดต่อกลับไป อยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งอยากไปหาเอออะอยากวนเวียนอะอยากขอขอไปใช่ไหมอืมอยากโทรไปหาอยากสื่อสารอยากติดต่อสื่อสารแต่คงโทรไม่ได้ใช่ป่ะเออรู้สึกหนักเหนื่อยเลยเหมือนหาคำพูดไม่ถูก รู้สึกหนักเหนื่อย อืมคุณกุมบอกตอนนี้อาจจะทำงานหนักหรือคิดหาคำพูดไม่ถูกว่าฉันจะบอกอะไรกับเธอดีหรือฉันจะง้อเธอด้วยวิธีไหนอะอยากจะโทรไปหาก่อนว่าอยากขอกลับไปคุยได้ปะได้พูดคุยอะไรก็แล้วแต่ไปหากันแบบเหมือนที่เคยไปอ่ะใช่ปะ โอ้ยังมีความรักอยู่อ่ะคุณกุมคุณเสียใจใช่ปะเสียใจเรื่องในอดีตหรือว่าคุณไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างเป็นแบบนั้นปะ นะคะโอเคเขาคนนั้นที่มีพลังงาน energy บวกอ่าเดี๋ยวนะไม่ใช่บวก พลังงาน energy ที่มีปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคือกรกฎเมษนะดาวศุกร์ดาวจันทร์เขาอาจจะอยู่กรกฎราศีอาจจะเป็นราศีเมษนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูต่อ เขาคนนั้นนะที่มี energy พลังงานราศีประมาณนี้จะบอกอะไรกับคุณ เขาอาจจะบอกว่าเขารอดูความสำเร็จหรือ นะคะยินดีกับชัยชนะของคุณหรือความสำเร็จด้านการงานคุณอาจจะเป็นตำรวจทหารคนในเครื่องแบบแล้วติดยศยินดีกับคุณด้วยอ่าเขาอาจจะส่อง คุณทางโซเชียลทาง Facebook ก็ได้นะเขาคนนั้นนะอาจจะส่องได้รับรู้ว่าคุณมีความสำเร็จทางการงานเอออะติดยศเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่เนาะ Temperance นะคะเขาบอกว่าเขาเยียวยาใจตัวเองแล้วมีความสุขในตัวเองอ่ะราศีธนูเพิ่มขึ้นมานะ Temperance มันมีความเปลี่ยนเออ มันมีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ King of Cup แต่จริงๆถ้าถามว่าเขาหรือเธอคนนั้นยังรักคุณกุมไหม เขาก็ยังรักนะ ยังรู้สึกดี ยังถือถ้วยไว้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่มีความรักให้อะ มีความรักมากนะ มีความรักมาก แต่ แต่วันเวลาที่อดทนรอคอยหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คืออดทนมารอคอยมานานมากแล้ว และมันมีความเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่ก็ยังมีความรักอยู่นั่นแหละเนาะ มีพลังงาน energy ราศีพฤษภมาด้วย เขาบอกว่า เขาคนนั้นอาจจะนะคะ เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นคนสอนคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือ เขาอาจจะแบบว่าไม่ได้โฟกัสกับความรักแล้วนะคะ เขาอาจจะโฟกัสคือการรอคอยที่เนิ่นนานหรือให้โอกาสอะไรเงี้ยหลายสิ่งหลายอย่างมันใช้เวลานานมากแล้ว เขาจากที่กลายเป็นรักนะคะ มีความรักก็คือคนที่เป็น The Hierophant หรือเป็นพระเนี่ย จะเป็น energy ของ การรู้ว่าความรักเนี่ยมันจะทำให้เขาเป็นทุกข์หรือไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องความรักและปลดปล่อยเออปลดปล่อยชีวิตจิตวิญญาณของเขาเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์และเขาไม่ได้ให้ค่ามาตรงนี้แล้วไม่ได้ให้ค่ามันแล้วอะเออ เพราะว่าเขารู้ว่าการแบกอดีตนะคะการแบกอดีต เก็บไว้เออการแบกอดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะมันรู้สึกหนักเหนื่อยมันรู้สึก เป็นเจ็ดดาบเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามีคนทำอะไรลับหลังเราเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ซื่อตรงอ่ะมันมีเจ็ดมันมีเจ็ดไม้เท้ามันมีเจ็ดถ้วยมันมีเจ็ดดาบนะคือมันเป็นความรู้สึกว่า เราเจอคนไม่ซื่อสัตย์อืมเขาบอกแบบนี้นะศีลไม่เสมอก็ได้หรือเจอคนไม่ซื่อสัตย์นะเออไม่มีความมั่นคงไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ไม่มีความเป็นปึกแผ่นอะไรของเขาก็แล้วแต่นะ เขาต้องการอยากได้คนที่คนรักที่เนี่ยมั่นคงต่อเขาใช่ไหมคะ King of Pentacles อ่ะมีความมั่นคงอืมนะแล้วก็นิ่งแล้วก็ซื่อสัตย์ซื่อตรงอะไรประมาณนี้นะคะ <coughs> ทีนี้ต่อมาเนาะ อืม ทีนี้ energy ต่อมาไพ่นะคะแนวโน้มในอนาคตนะ The Star ชาวราศีกุมเลยนะคะ ไพ่ The Star เนี่ยคือมันเหมือนว่า เอ่อการทุ่มเท บางสิ่งบางอย่างหรือการส่งพลังงานที่ดีถึงกันและกันเนาะหรือว่าเขาคนนั้นอาจจะคอยดูแลคอยช่วยเหลือหรือหวังดีหรือคอยพูดแต่สิ่งที่ดีให้เราหรือส่งพลังงานดีๆหรือคุณกุมคิดว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เราทุ่มเทไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเป็นไพ่ The Star เนี่ยมันเหมือนว่านะคะมีความรักมีความรู้สึกหรือดีต่อกันแต่มันไม่ค่อยสมหวังนะถ้าไพ่ The Star นะแนวโน้มในอนาคตนะ King of Wands คุณก็คงโฟกัสเรื่องงานเนาะคุณกุมโฟกัสเรื่องงานโฟกัสตัวเองอยากจะเริ่มต้นนะกับความสัมพันธ์ใหม่ของคุณนะคะอาจจะพบรักอาจจะมีแฟนใหม่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะคุณอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วมีครอบครัวไปแล้วนะอยู่กับครอบครัวของคุณอืมแค่ได้นึกถึงหรือนะคะแค่ได้นึกถึงหรือแค่ส่งความรู้สึกที่ดีให้เขาคนนั้นแหละคุณคุณก็ได้แค่นี้แหละอืมประมาณนี้เออมันเป็นการแบบเยียวยาจิตใจเหมือนว่ามีอารมณ์แบบ หวนนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในความรู้สึกของคุณขึ้นมานะ แต่ตัวจริงคุณอาจจะมีครอบครัวแล้ว อืมนะคะ ถ้าท่านใดที่เป็นคุณกุมที่ยังไม่ได้มีครอบครัวนะ นะคะ ก็คือคุณ รอคอยเขาเหมือนกัน เขารอคอยคุณต่างคนต่างรอคอย แต่ก็ไม่ง้อกันเลยอ่ะ อืมนะ คุณอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ อยาก action น่ะ เออ อยากขอโอกาส อยากขอความรัก ถ้าถามว่าถ้าต่างคนต่างยังไม่มียังโสดทั้งคู่นะ ตอนนี้นะ หมอคิดว่ามีโอกาสที่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือ อาจจะได้กลับมารักกัน อาจจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน อันนี้เป็นไพ่การเริ่มต้นใหม่นะคะ อันนี้เนาะ อันนี้คือเนี่ยตรงกัน King of Cup กับ Queen of Cup แล้วก็ เอ่อ สี่ไม้เท้าเป็นครอบครัวนะ อันเนี้ย Knight of Cup ก็ยังมีความรักอยู่นะ แต่ไพ่ The Star มันจะเป็นเหมือนว่า ไม่ค่อยได้ ไม่ ไม่ได้รู้หัวใจซึ่งกันและกันนะ เออ มันเหมือนแบบ การไม่รู้ การไม่บอก การไม่พูดนะคะ การไม่คิดว่า เอย อีกฝ่ายหนึ่งจะรักอีกฝ่ายหนึ่ง อะไรประมาณนี้ เหมือนว่าเขากับเรา มีอะไรที่เหมือนไม่พูดไม่บอก อืม ปกปิด อันเนี้ย เจ็ดดาบก็เหมือนปกปิดปิดบังซ่อนเร้นแอบ อืม นะคะ บางทีอาจจะแบบว่าแอบความรู้สึกที่ดีหรืออะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องแอบสิ่งชั่วร้ายก็ได้เนาะ <coughs> แอบความรู้สึกไว้ไม่บอก เออ ว่ารักหรืออะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเป็นการแบบ ทำให้เราเป็น energy ไพ่ใบแรกคือห้าถ้วยคือรักอยู่แต่ก็เสียใจเพราะทำอะไรไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะเนาะ โอเค ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่นะคะ The Devil คือไม่ว่าตอนนี้คุณมีแฟนไม่มีหรือเขามีแฟนหรือไม่มีเนี่ย มันเป็นรู้สึกเหมือนห่วงพันธนาการที่มันจะโยงความรู้สึกคุณสองคนไว้ถึงแม้แบบไม่ได้พูดไม่ได้คุย แต่มันมีความรู้สึกที่นึกถึง มันมีความลึกซึ้งหรือมีความพิเศษกับเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นไปแล้ว มันมีความรู้สึกแบบเนี้ย เออ The Devil อะ ตัดไม่ออกนะ สลัดไม่หลุดจากใจนะ มันมีความคิดถึง มันมีความโหยหาในอารมณ์ความรู้สึกนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู นะ ไพ่คำแนะนำนิดนึงนะ ไพ่คำแนะนำของชาวกุมนะ ไพ่ Angel Dream นะ อยากแนะนำของคุณกุมว่าอย่างไรบ้างคะ อืม โอ้ Angel Support Guidance โอเค นะคะ Snake มันเป็นความรู้สึกว่าให้อภัย อ่ะ เขาบอกว่า ถ้าเหตุการณ์นี้เราเคย ให้เราเรียนรู้และเติบโต เขาบอกว่า forgiveness ให้อภัย เอออะ ให้อภัย ให้อภัยแล้วกัน ให้อภัยในบางสิ่งบางอย่างที่ เรามองไม่เห็นนะมันเป็นเหมือนว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนดูคลุมเครือ บางครั้งอาจจะรักกันก็ได้แต่ไม่ได้มีใครได้พูดได้บอกเพราะว่า The Chariot มันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าภายนอกเราดูเข้มแข็งเราดูแข็งแกร่งแต่ใจจริงเราหวั่นไหวอ่อนไหว sensitive มีอารมณ์แบบหลากหลายในตัวเองอาจจะปกปิดไว้ไม่บอกกล่าวแล้วก็เดินออกไปแล้วก็เดินจากไปนะคุณกุมมันเป็นแบบนี้นะโอเคแต่ไม่เป็นไรคุณกุมเนาะเราก็คงจะเจอนะคะกิฟต์ของฝันนะที่ดีของเรานะตอนนี้เขาบอกว่าดูแลสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินหน่อยเนาะทานมังสวิรัติอะไรบ้างก็ดีเนาะนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ เราต้องเก็บไว้ในใจปิด ปิดบังความรู้สึกซ่อนเร้นหรือมันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกแต่เหตุการณ์นี้อาจจะจบไปตั้งนานมากแล้วแต่ตอนนี้มี energy พลังงานของการดึงความรู้สึกย้อนกลับไปในอดีตก็ได้แล้วเราทำให้เรารู้สึกเศร้าเสียใจบางสิ่งบางอย่างที่เราอ่ะไม่กล้าที่จะทำเราไม่กล้าพอเอออะ เนาะเป็น energy ประมาณนี้เนาะขอให้มีความสุขในการรับชมนะคะคุณกุมวันนี้คือคลิปนี้มาช้าที่สุดเลยหมอก็นะคะเอาอ่า Angel Dream เป็น guideline ให้เนาะก็คือแบบว่าให้เราเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ให้อภัยเอออะเราส่งพลังงานดีๆให้เขาให้อภัยในความรักในความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าเราจะเจ็บปวดหรืออะไรเราก็ยินดีถ้าเขาไปเจอคนที่ดีกว่าหรือเราจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าก็จะได้หมด หมดอะไรความรู้สึกที่มันคิดว่ามันเป็นอะไรลบๆที่เรามองไม่ออกเนี่ยเนาะเพราะเราก็จะได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่ดีงามเนาะกิฟต์ของฝันมาหาเราเนาะนะคะ คือเราอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่เจอคนที่ดีแล้วมีครอบครัวมีความสุขแต่อันนี้มันเป็นเป็นแค่ความชงเอ่อความทรงจำของเราในอดีตที่เราไม่กล้าพอเนาะ โอเคคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณานะคะเป็นเงินช่วยอาหารแม่ช้างตกงานแล้วก็ช้างเด็กนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะเป็นกำลังใจแล้วก็นะคะขอบคุณคนที่ทำทำสแตมป์ให้ทุกคลิปเลยนะคะหมอแจนขอบคุณมากนะคะแล้วก็เอ่อท่านใดที่เข้ามาชมใหม่เนี่ยสามารถไปชมคลิปย้อนหลังนะของเดือนกรกฎาคมได้ที่มี Soulmate Twin Flame แล้วก็ของเดือนมกราคมก็สามารถชมได้นะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ